ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับก็คลิปนี้ทุกคนจะมาทำการสอนอัพค่าพลังนักเตะแพ็คใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้ก็คือแพ็คของ Ajax Amsterdam นะทุกคนก็จะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างหรือว่าจะมีใครกันบ้างที่เข้ามาในแพ็คใหม่ก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับนี่เลยทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะทำการสอนอัพค่าพลังแพ็คใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับก็มีการเพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งแพ็คด้วยกันนะทุกคนก็คือแพ็คของ Ajax Amsterdam จากลีกดัตช์นะทุกคนมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Club Selection ของ Ajax Amsterdam ทุกคนหรือว่า AFC Ajax นี่นะครับก็หน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ผมก็มีใครเปิดกันแล้วบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับซึ่งแพ็คนี้ทุกคนมีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับนำทัพโดยทิมเบิร์ทุกคนทราดิกนะครับผมเบิร์กไวเบิร์กเฮาอะไรประมาณนี้นะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็อัพยังไงกันบ้างมารับชมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่คนแรกเป็นสองทิมเบอร์มาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี ทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับต่อมาคนที่สองตำแหน่งปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ อย่างเบิร์กไวทุกคนก็สามารถอัพตามนี้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ตำแหน่งปีกซ้ายนะครับคนต่อมาเป็นดูซานชาดิกทุกคนมาตำแหน่งปีกซ้ายเช่นกันนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับต่อมาเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือว่า แอล บี เอฟ ทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม นี่นะครับก็ทั้งสี่คนนี้ทุกคนอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดและก็เหลือแต้มไม่อัพ playstyle หนึ่งแต้มนั่นเองนะครับมาดูต่อคนต่อมาทุกคนเป็นในส่วนของปีกขวาอย่างเบิร์กเฮาส์นะผมก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนะคนแต่ว่าไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะครับต่อมาเป็นคูดูสเป็นคนกองหน้าตัวเป้าของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับคนต่อมาเป็นผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายไปในส่วนของกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งคนนะทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับสำหรับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่เปิดไปแล้วก็สามารถอัพตามนี้หรือว่าอัพตามที่ผมได้ทำการไล่เรียงไปได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณที่คนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ